นิทานเรื่อง คุณลูนางอัวตำนานรักใต้แสงจันทร์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในแคว้นล้านช้าง ชาวบ้านอยู่กันอย่างสงบสุขในหุบเขาลึก มีแม่น้ำไหลผ่านและป่าไม้เขียวชอุ่ม อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พญาช้างเผือกเดินทางผ่านหุบเขานั้นได้พบหญิงชราคนหนึ่งกำลังร้องไห้ข้างต้นไม้ใหญ่ หญิงชรานั้นไม่มีลูกหลานอยู่คนเดียวในป่า ช้างเผือกสงสารจึงแปลงกายเป็นชายแก่แล้วเข้าไปถามไถ่ หญิงชราได้บอกว่า เธอเคยอธิษฐานขอลูกจากพระอินทร์แต่จนแก่ก็ไม่เคยมีลูก ชายชราจึงยื่นผลไม้ประหลาดลูกหนึ่งให้ พร้อมกล่าวว่า กินผลไม้นี้ แล้วเจ้าจะได้ลูกชายที่มีวาสนา หญิงชรากินผลไม้นั้นเข้าไป วันเวลาผ่านไป3 เดือน เธอก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกชายหน้าตาน่ารัก ฉลาดเฉลียว ตั้งชื่อว่าคุณหลู่ หมายถึงลูกแห่งความหวัง ในหมู่บ้านอีกฟากหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อว่านางฮัว ลูกสาวของขุนซาง เศรษฐีใหญ่แห่งเมืองเหนือ เธอเป็นหญิงงาม มีจิตใจดี และชอบช่วยเหลือผู้คน วันหนึ่ง นางฮัวออกไปเก็บดอกไม้ในป่า แล้วได้พบกับคุณลูที่มาช่วยแม่หาฟืนในป่า ทั้งสองสบตากันครั้งแรก หัวใจก็เต้นแรงราวกับถูกสะกด หลายวันต่อมา ทั้งสองเริ่มพบกันบ่อยครั้ง ใต้ต้นพยอมริมธาร ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน โดยไม่สนฐานะหรือชนชั้น เมื่อขุนซางรู้ว่านางฮัวหลงรักชายชาวบ้าน เขาก็โกรธมาก ลูกข้าจะไม่มีวันแต่งกับไพร่ ขุนซางคำราม เขาจับนางฮัวขังไว้ในเรือน และหาคู่หมายที่เป็นโอรสของเจ้าเมืองใกล้เคียงไว้ให้ เมื่อคุณลูรู้ข่าวก็ตัดสินใจเดินทางขึ้นเมืองเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เขาออกจากบ้านแม่ ลุยฝน ลุยแดด เดินทาง 15 วันเพื่อไปขอทำงานกับขุนเมือง สู้จนได้เป็นทหาร แล้วได้เลื่อนตำแหน่งจากฝีมือ จนกลายเป็นแม่ทัพเอก หลายปีผ่านไป คุณลูกลับบ้านพร้อมกองทัพ พร้อมความตั้งใจไปขอนางฮัวจากพ่อเธอ แต่โชคร้าย เจ้าเมืองที่หมายตานางฮัวไม่ยอม เขาบุกเข้ามาจับตัวนางฮัว และพยายามบีบให้แต่งงาน เกิดสงครามระหว่างเมืองและกับเมืองใหญ่ คุณลูนำทัพสู้รบอย่างกล้าหาญจนสามารถช่วยนางฮัวออกมาได้สำเร็จ แต่นางฮัวถูกวางยาพิษจากขันทีของเจ้าเมือง และกำลังจะสิ้นใจ ในคืนเดือนเพ็ญสุดท้ายของปี คุณลูอุ้มนางฮัวมานั่งใต้ต้นพยอมต้นเดิม นางฮัวยิ้มทั้งน้ำตา ข้ารักเจ้าเสมอ แม้ในภพหน้า หากมีบุญร่วมกัน ข้าขอเกิดมาเคียงข้างเจ้าอีก คุณลูน้ำตาไหล สัญญาว่า หากเจ้าจากไป ข้าจะไม่รักใคร ข้าจะเฝ้าต้นพยอมต้นนี้ รอเจ้ากลับมา เมื่อนางฮัวสิ้นใจ คุณลูได้ฝังเธอใต้ต้นไม้ และสร้างศาลเล็กๆ เป็นที่ระลึก คุณลูไม่แต่งงาน อยู่ดูแลศาลและต้นไม้แห่งรักจนชราภาพ ชาวบ้านเล่ากันว่า ในคืนเดือนเพ็ญมักมีเสียงขับกล่อมเพลงเบาๆ ใต้ต้นพยอม บางคืนยังเห็นชายหญิงแต่งชุดโบราณเดินเคียงกัน เขาว่ากันว่า คือดวงวิญญาณของคุณลูและนางฮัวที่กลับมาพบกันทุกคืนจันทร์เพ็ญ